โอเคก็สวัสดีคนเฒ่าคนแก่วัยรุ่นเมกาที่ผ่านทางกันเข้ามาทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Onepiece Bounty Rush นะครับผมแล้ววันนี้ผมผมก็จะมาเล่นเป็นสายวิ่งนะคนว่าสายวิ่งที่ดีมันควรจะเล่นยังไงแล้วหน้าที่สำคัญของมันคืออะไรนะครับกับตัวละครของโรเจอร์นะโอเคผมจะบอกเลยว่าโรเจอร์เนี่ยดึงธงเก่งที่สุดแล้วตอนนี้แล้วมันเป็นตัวที่ทำหน้าที่สายวิ่งได้ดีที่สุดแล้วด้วยตอนนี้นะโอเค แต่ตัวที่โรเจอร์แพ้ก็จะมีเป็น แชงคูโซโลนะที่มันสู้ไม่ได้เลยจะโดนไล่ฆ่าอย่างเดียวใช่ แต่เราก็จะทำหน้าที่ของเรานะโดยการดึงธงให้ได้มากที่สุดนะครับใช่เราจะดึงธงให้ได้มากที่สุด โอเค let's go รุย อันดับแรกเลยเดี๋ยวผมจะไปธง C ก่อนแล้วกันเฮ้ยผมไปธงหน้าบ้านเขาเลยดีกว่า ผมไปธงหน้าบ้านเลยดีกว่าธงดี ฝั่งเขามีหนวดขาวสองตัวนะโอเค ผมชนะหนวดขาวนะคลัช โอเคสวัสดีหนวดขาวปาดไปตั้มโอเคคามุซาริ เอาเฮ้ยนิ่งทำไมเอานิ่งทำไมอ่ะเอ้า เฮ้ยแข็งแกร่ง แข็งแกร่งจัดโอเค เราจะวิ่งหาหนวดขาวตรงๆเลยนะแต่แชงคูดเกิดว่ะ เออ เดี๋ยวเราจะต้อง เราดอได้นะโอเคเราวิ่งไปหาหนวดขาวสับ ตบสับโอเคหนวดขาวร่วงนะ เรริ เรริ ดึง อ่า ดึงดึงเราดึงไม่สนเราดึงไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นเราดึงอย่างเดียวเราดึงอย่างเดียว เราดึงอย่างเดียวเราดึงอย่างเดียวโอเคเราดึงโอเคแบบตรงนี้เราต้องกันนะ อุ้ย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 แฟรงกี้ต่อยเราอ้า แฟรงกี้ต่อยเรา จริงๆเพื่อนเราควรควรจะมานะธงห้าถ้าเพื่อนเป็นงานนะเอาเฮ้ยเราไม่ตายเหรอ อุ้ยอันนี้ตายจริง เอาแต่กี้แต่กี้นึกว่าเราตายไปแล้วอ๋อแต่กี้เรากันตายเด้งนี่หว่า งั้นแฟรงกี้โดนเราตบไปแล้วโอเคเอาใหม่ เราจะไปดึงธงป่วนเขาใหม่นะ ให้เขารู้สึกว่าโอ้โหนี่มันยากลำบากมาก หนวดขาวเกาะเกาะธงไปก็เท่านั้นนะเพราะเราฆ่าหนวดขาวสบาย เชิญเกาะธงไปเถอะหนวดขาวเอ๋ย ไม่หนวดขาวหนวดขาวจะดึงธงคืน แล้วไงหนวดขาว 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 โอเคเราดึงธง โอ้ เราโดน knockback นะเราแพ้ knockback โอเคแป๊บนึง เราต้อง ทุบก่อนทุบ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 โอเค โอ้ยตายเลยว่ะ โดนไฟเผาตายแบบนี้ไม่ค่อยดีนะ เราต้องมาดึงธงคืนดีๆแล้ว เพื่อเราได้ธงคืน โอเค เดี๋ยวเรา เราไปธงหน้าบ้านเขา เหมือนมีคนรู้ดีนะมีคนรู้ดีนะแต่จะหยุดเราไม่ได้หรอก แล้วโอ้ทันปะวะ น่าจะทันอยู่นะ โอเค ดึงทันปะวะ หก ห้าสี่สามดอท ทุบโอเค โอเคในเกมนี้ก็ เราจะไปดึงธงอย่างเดียวนะครับทุกคน เราก็จะเน้นในการดึงธงอย่างเดียวโอเคไปธงกลางฝั่งนู้นไม่มีโรเจอร์โอเค คามูซาริล่วงไป ทุบมาทุบกลับไม่โกงเว้ย ทืบใช่ไหมกระทืบใช่ไหม นี่ไงว่าแล้วต้องกระทืบ ปาดไป ดึงก่อน อ่าดอทได้เว้ย ตัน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  เฮ้ยเดี๋ยวจะทุบหัว ทุบหัวไม่ตายอีก วิ่งปาดก่อน วิ่งปาดก่อนเรียบร้อย โอ้ยแชงมา แชงมันเล็งเราแน่แบบเนี้ย ดึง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 โอเค จะไปทุบหัวนี่กะตรงนู้นก่อนอุ้ยอะไรวะ ทุบหัวก่อนทุบหัว ว่าไงใครโด ไปทางไหนไปทางไหนไปทางไหน แป๊บนึงขอเลือดก่อน เดี๋ยวเราจะไปดึงฝั่งนู้นโอเค ทุบหัว ล่วงไปไปเออ ไปบวกดิ เดี๋ยวดึงธงเองแหม่ โอเคตอนนี้มีธงหน้าบ้านที่ยังว่างอยู่ เลลี่เหรอเลลี่โดนเราตายได้เลยนะ อือ ทุบหัวไปก่อนทุบหัวให้ปลิวไปก่อน โอ้ยเจ็บนะเว้ย อืออืออือโอเค โอ้ย ตอนนี้ต้องให้เป็นหน้าที่เพื่อนละ เราไปข้างบนก่อน อือมาแล้วโอเคดึง เราจะดึงไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนกันธงไปอุ้ยแทงคูดมามาปาดเรานะ แต่น่าจะสบายแล้วแหละ น่าน่าน่าจะชิวละ โอเค ประมาณนี้ ห้าศูนย์สวยๆโอเค นี่แหละสายวิ่งก็จะเล่นประมาณนั้นแหละคือท่านดึงธงอย่างเดียวอ่ะมันก็จะทำให้ทีมเราเล่นง่ายมากที่สุดนะเป็นสายวิ่งอ่ะ โอเคเจอกันเกมต่อไปโว้วมีโอเด้งหนวดขาว แบบนี้ก็ขนมกรุบเราสิ แต่เรายังไม่ค่อยถูกกับแชงนะ แชงคูดมันเป็นตัวที่ฆ่าเราได้ง่ายมากอะ แต่ หลักๆคือสายวิ่งมันไม่ได้เป็นสายบวกอยู่แล้วครับทุกคนต้องต้องเข้าใจตรงนี้ว่าสายวิ่งนะต่อให้มันเป็นตัวละครโรเจอร์นะมันก็ไม่ใช่ตัวบวกแบบ บวกสุดโหดแบบเก่งๆขนาดนั้นเข้าใจปะสายวิ่งคือสายวิ่งนะสายวิ่งคือดึงธงนะแค่นั้นแหละเราทำหน้าที่เราให้ดีที่สุด ที่เหลือก็ต้องเป็นหน้าที่ของเพื่อนเรานะใช่ เราควรเป็นวิ่งที่ให้เพื่อนเรามา เติมเกียรติธง ผมจะไปธง ไปธงหน้าบ้านเลย ผมจะไปธงหน้าบ้านเลยเพราะเราเป็นโรเจอร์นะ ผมวิ่งไปละ วิ่งไปแบบไม่สนใจอะไรอะ เอามาตาก่อน โอเค เราไปไปดึงนู่น เรามาดึงป่วนเฉยๆนะ ดึงแบบไม่ได้หวังผลนะ เฮ้ยแชงคูดมาได้ไง โอ้ยอะไรวะเนี่ย เนี่ยสองตัวมาลุมเราอยู่ตัวเดียว เนี่ยเราเราดึงได้แล้วนะ เราเราดึงเขาได้แล้วนะ แล้วแล้วเราก็ไปตรงนี้ต่อ จริงๆอ่ะเพื่อนเพื่อนควรมา โอเค จริงอ่ะเพื่อนควรมานะ เพื่อนเราโมแต่แบบ อือ โอเคผมดึงคืนอ่ะดึงอยู่งั้นแหละ โอ้ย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  แชงคูก็ไม่ไปไหนเนาะ แชงคูไม่ไปไหนเนาะ ทุบหัวแปะ โอ้อะไรกันเนี่ยอะไรกันนี่ โอเคเขาลมรันไปแล้ว โอ้ โอ้ยหน้าแหก เพื่อนเราไม่ค่อยเป็นงานเท่าไหร่นะตานี้ เหมือนเล่นกันไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ จริงๆถ้าผมมาดึงธง B ธง A โล่ต้องวิ่งตามมาแล้วนะเพื่อจะได้แบบว่าดึงเขาให้ได้มากที่สุดอยู่หน้าฐานนะแล้วที่เหลือเดี๋ยวผมจะไปดึงเอง คงกลัวแหละคงกลัวแหละเข้าใจ มีคนมานะคิดรอแต่เพื่อนเราอยู่ ทำไมเพื่อนเราบางจัง ตายง่ายมาก เคตายนะ ทุบเปล่า ทุบหัวไปก่อนทีหนึ่ง อุ้ย โดนสอง damage นะ เหมือนตรงกลางจะได้อยู่ ทันไหมเอ่ยทันทันทันโอเค อย่างน้อยทีมเออตานี้ทีมเราก็ยังมีประโยชน์อยู่นะ <laughs> เล่นเหมือนบอทกันเลยอะ ตานี้มีวิ่งสามตัววิสต้าอย่างนั้นเหรอ ไฮโด วิสต้า อืม โอเคแบบนี้สวยอยู่ มีโล่สักสองตัวยืนยาวๆไป นิกะเก่งมากนะแพทเนี่ย เก่งมากๆนะ เพราะมัน ชนะโรเจอร์ได้ง่ายอะ แต่ต้องดูก่อนว่าคนเล่นจะเล่นเป็นงานป่ะ เดี๋ยวเราไปธงกลางก่อนเลยก็ได้ พยายามจะไม่ไปบวกกับแชงมาก ถามว่าเราแย่งธงจากนิกะได้ไหมแย่งได้แหละแต่แย่งยากนะแย่งยากมาก เออ โอเค เราน่าจะถึงธงก่อน ไม่รู้ใครมาแต่ปาดไปก่อนเลยแล้วกัน โอเค เพื่อนต้องมานะ ทุบไปก่อน เออ หน้าบ้านมี หน้าบ้านมีนิกะนะ อู้ปิวมาขนาดนี้เลยเหรอ อะไรกันครับเนี่ย อือ ยืนนิ่งๆไปก่อนแล้วกันนะโรบิน โอ้ ลืมไปว่ามี knockback นะโรบิน ลืมไปว่ามี knockback นะ โอเคเราดึงดึงธงเอาเลือดก่อนโอเค ไปแล้วเว้ย อือ มันเป็นอมตะนะ จริงโล่เราต้องมาเนี่ย ทุบออกไปก่อนโอเค โอเค เราจะปวดอยู่สองธงนี่แหละ ปาดไป ดึง โอ้ จริงโล่เราต้องมาตรงนี้นะเนี่ยเออ ดึงก่อน โอ้ยตาย แชงคูดเยอะเกินว่ะ เออเพื่อนเราน่าจะเล่นง่ายแล้วนะ อันนี้เราเราเรากันธงได้แล้วแหละเพราะว่า เขาจะน่าน่าจะมาไล่ไล่เก็บธงแล้ว
身ぐるみ置いてけ。
แต่เขาก็จะเก็บธงเรายากนะโอเค โซโลทำอะไรอ่ะ โซโลยืนทำอะไรไม่เข้าใจ โอเคปาดไป เรียบร้อย เออไปกดดันหน่อยดีกว่า จริงๆตรงนี้ก็ไม่น่าจะห่วงอะไรนะตอนนี้กะมาแล้ว เดี๋ยวเขาบ้าจังนะ โอเคผมดึงเลย โอเค ดึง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 ถ่วงไว้ดึงถ่วงไว้งั้นแหละโอเค โอเคก็มีประมาณนี้นะครับการเล่นสายวิ่งของผมนะเออผมก็จะเน้นแบบดึงธงเดี๋ยวผมไม่ได้ไปไปแบบ บวกโนเนียเอามันอะไรมากนะแต่คือถ้าเป็นจังหวะที่เราแบบว่าต้องแบบว่าไปโนเนียคือ ช่วงกันธงตอนช่วงสุดท้ายแบบตะเกียนะเออคือเราสามารถแบบ บวกโนเนียกันธงได้แบบอย่างนั้นเลยนะแต่หลักๆของสายวิ่งคือสายวิ่งคือทั้งเกมอ่ะเราควรที่จะ เอ่อดึงธงนะและยิ่งเป็นแบบว่าธงเราตามเนี้ยเราต้องรีบแบบ movement ตัวเราอ่ะให้ไปแบบดึงธงให้เพื่อนเรามา ยืนธงเล่นได้ง่ายนะคือถ้าเราดึงธงได้ใส่โล่เราก็จะเล่นง่ายนะมันก็จะแบบมีที่ยืนในการปกป้องธงเรานะโอเคก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ ฝากไว้ทุกคนว่าเล่นสายวิ่งก็อย่าไปบวกมากนะโอเค ประตูของเราคือธงนะครับโอเคไว้เจอกันนะครับผม